ก็อย่างที่เห็น เอาเป็นว่าชีวิตผมก็เหมือนอยู่ในการ์ตูนโรแมนติกโง่ๆอะ นางเอกน่ารัก บลาบลาบลา แต่ที่แตกต่างจากมังงะโรแมนติกโชโจก็คือ พวกเราเคยเป็นเพื่อนสมัยเด็กด้วยกัน ที่ยืนฉี่ด้วยกันน่ะ ผมไม่ได้หมายถึงมังงะแนวสลับเพศ แต่เป็นคนข้ามเพศอ่ะ มันเป็นผู้ชาย เชื่อกูดิ มันเป็นผู้ชาย จ้อง เมื่อ 4 ปีก่อน ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงแล้วนะ เธอเป็นใครเนี่ย แปลงร่าง อ้า อ้า ขอบใจนะ ดันโตะ วันนี้ก็มาเดทกับฉันอีกแล้ว ฉันรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะได้เดทด้วยกัน ผู้ชายสองคนเขาไม่เรียกว่าการเดทหรอกนะ มันเรียกว่าการเที่ยวต่างหาก อีกอย่าง พรุ่งนี้เราก็ได้เจอกันแล้วนี่ ฉันก็ขอให้เป็นแบบนั้นละกัน รีบไปไหนอะ สงสัยปวดขี้ละมั้ง โอ้โห อย่างเดทอะ ขนาดฉันเป็นเกย์นะเนี่ย สมแล้วที่เป็นเดวิลทาน ปิ้ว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  นี่มึงยิงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ไม่โดนสักนัด ยิงขำขำ องค์กรอินทรีสองหัว ซิง ใจเย็นๆ สิครับ พี่สาว ฉันเป็นกระเทย อย่าขยับดีกว่าเดวิลทราน